ผมขอจุน shoot layup ไม่ลงนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่กับผมในช่องโทบิโอนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ <coughs> ตัวละครที่มีชื่อว่าโคชิโนะนะครับ เป็นตำแหน่ง shooting guard นะครับ อันนี้ผมไม่รู้อ่านถูกเปล่าตำแหน่ง SG นั่นเองนะครับ จะเด่นในเรื่องการบุกวงนอกนะครับ แล้วก็ฝ่าลุยนะครับ ส่วนใต้แป้นตั้งรับบุกวงในเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัดทิ้งไปได้เลยครับ การรวมตัวก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของตัวนี้กันเลยนะครับ skill ulti ก่อนเลยนะครับ skill แรก เป็นการหลอก2 step นะซ้ายขวาแล้วก็กระโดดขึ้นไป layup นะครับผม skill ที่2เนี่ยจะเป็นเลี้ยงบุกลอดขานะครับ นี่นะครับ จะเป็นการแบบเลี้ยงบาสเนี่ยลอดขาตัวเองนะครับ เพื่อหลอกไปทางด้านขวานะครับ โอเค skill ที่3เนี่ยจะเป็นการ jump นะครับ jump fadeaway นะครับ นี่นะครับ กระโดด jump ถอยหลังไปนะกลางอากาศ skill ที่4เนี่ยจะเป็นการเลี้ยงทำการเลี้ยงบอลนะครับแต่จริงแล้วเราส่งให้เพื่อนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่น skill ที่4เนี่ยจะเป็นการแบบโอ้ผมบอกเลยตามตัวติดหนึบแน่นอนครับ เป็นการแบบนักสู้ทรนงอย่างเงี้ยคือแบบพยายามแบบ ตามประกบผู้ต่อสู้ skill สุดท้ายนะครับ จะเป็นการกระโดดหลอกล่อเสร็จปุ๊บ หลอกล่อบอลระหว่างขาแล้วกระโดดขึ้นไปเนี่ย layup นะครับ แต่เป็นการ layup ที่แบบจะหลอกว่าจะ shoot ทางด้านซ้ายแต่จริงแล้วเรา layup ทางด้านขวานะครับเหมือนหลอกกลางอากาศอีกทีนึงโอ้โหแบบบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่เล่นยากกว่าเรื่องนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับผม <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรารอให้เพื่อนนะครับ เก็บบอลให้ได้ มากระโดดปั๊บจุน เยี่ยมสวยส่ง <coughs> ส่งให้เพื่อนครับ แล้วเราก็ได้บอล ส่งให้เพื่อน เอาไม่ได้อีก จุนส่งมา จุนกระโดดดังเองเลยนะครับ เฮ้ยเซนโดกระโดด rebound layup พูดผิดนะครับ กระโดด layup เซนโดฝั่งนู้นโหดมากนะครับแรงสูงก็เรื่องอยู่นะ ส่งให้เพื่อนครับ เอ้ยทำไมเลี้ยงบอลอย่างเงี้ยเพื่อน โหตายอย่างงี้ โอเค ผมส่งให้จุนนะครับ ผมขอจุน shoot layup ไม่ลงนะครับ โอ้เวแล้ว เราต้องฝากจุนนะครับ จุนนี่นะครับ ดังไปสิลูก นั่นแหละ หลอกเป็นการหลอกที่แนบเนียน เซนโดชูตเองแน่นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ทำไมจุนไม่ รีบขึ้นไปข้างหน้าวะเนี่ยฮะ นี่ไง นี่ไงเจอหลอกไปดิฮะ เซนโดยังไง อุ้ยเราโดนหลอกล้มเลยนะครับ เซนโดมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว โอ้โห กระโดด อย่างนี้ก็เข้านะครับ ผมเกลียดเซนโดมากเลย ผมบอกเลย ผม จะจำเอาเว เอ้ย ไม่ลง <laughs> เกือบ ขอบอล ขอบอล ส่งดิเว้ย เฮ้ย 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 มึงไม่ได้จุดตัวชูสามแต้ม วัตเตอร์ โอ้ล้มอีกแล้ว โดนเซนโดหลอก โอ้ เพื่อนตบได้ เราส่งให้เพื่อน ขอบอล เฮ้ย เอาจริงมาเนี่ย เฮ้ย จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ตัวชูสามแต้ม ลง โอ้โห ตายแล้วเพื่อน ไม่ได้ดู stat ตัวละครเลยหรือไงจ้าท่าน นี่ เนี่ยผม คือผมยังเน้นส่งบอลให้เพื่อนนะ เพื่อนก็ทำแต้มได้ แต่เพื่อนไม่ยอมส่งมานะครับ เซนโดมันเอาอีกแน่เลย นั่นไง โอ้ย เอ้า ฝั่งนี้เหมือนรู้นะว่าเซนโดมันทำแต้มได้นะ นี่ไง กดวิ่ง ก็ส่งให้เพื่อน สวย ฮึบ ปุ๊บ ลงไปแล้วนะครับ มันต้องเล่นกันเป็นทีมสิจ้า มันต้องอย่างนี้ โอ้โห เซนโดมาไวมาก เอ๊ะ ไม่น่าใช่เซนโดนะ อีกตัวชื่ออะไรวะเนี่ย ปั๊บ ไม่ลง จุน ส่งมา ฮึบ ปึ๊บ เลอัพ นี่แหละ skill ตัวนี้จะมีหลากหลายนะครับ คือการที่เราจะเข้าไปหลอกคู่ต่อสู้แล้วก็ จัมป์ จูนได้เว้ย ส่ง เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ มันต้องอย่างนี้เพื่อน นั่นแหละ เราถึงจะทำแต้มได้ คนไทยนะครับ เทนกู จริงๆมันก็คนไทย เอ้ย โอ้โห เข้าด้วยเมื่อกี้ แต่ไม่ใช่ระยะ3แต้มนะครับ ผมหลอกนะครับ จัมป์ ปั๊บ ไม่ลง จูนได้ ลำบากแล้ว แต้มห่างกันประมาณแต้มหนึ่งครับฝั่งนู้นมีตัวชู3แต้มนะครับ อ้าวทำไมมันส่งบอลอย่างนี้อ่ะส่งบอลอย่างนี้ก็เรียบร้อยเด้เพื่อน โอ้เรียบร้อยปลดกดอันติแล้วเอ้ยได้เว้ย เออ มาดิ จุน จุน นั่นแหละเพื่อน นี่แหละ <laughs> อติหลอก เยี่ยมยอดนะครับ 16-15 แต้มเราห่างกันไม่เยอะในจริง เยี่ยมจุน ตบได้ว่ะ เจ๋งว่ะจุน ยอ รอ รอ สวย ฮึบ ไม่ลง เอ้ย ลงว่ะ โอ้โห 18-15 นะครับ ลุ้นใจขาด เออ หูจุนมันเก่งว่ะ จุนเก่งมาก จบการแข่งขันนะครับ ชนะไปแล้วนะครับ โห ถ้าไม่มีตัวเซตเตอร์นี่ลำบากนะ อ่ะ ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่จะ ลองเอาไป เอ้า ได้ราชาชูตเตอร์เฉย โอเค ก็สำหรับ คุณผู้ชมท่านใดที่จะลองเอาไปเล่นดูก็ได้นะครับ อันนี้ผมมารีวิวเป็นแนวทางเฉยๆนะครับสำหรับตัวโคชิโนะนะครับ ที่จริงถ้าเล่นครบแบบเต็มโซนเนี่ยผมว่าพลิ้วอยู่นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้าง เข้าถึงเป็นง่ายนะครับ แล้วก็ชุดวงนอกค่อนข้างดีนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกด sub กด subscribe กันด้วยนะ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ